มาพบกับ ลูกชายของหลวงชาญครับคนที่สองครับ พบกับพระเอกน้องวิกและก็น้องเบลนี่ครับ กราบขอรับใจกับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับสองพี่น้อง เดี๋ยววันที่สี่วัดท่าการร้องพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจกับพระเอกน้องเบลของเราด้วยนะครับ พบกันแน่นอน และก็วันที่ห้านะครับ ก็นำกิจศพ ลุงของน้องเบลครับที่วัดบ้านสร้างแฟนคลับก็อย่าลืมไปไปกำลังใจกันหน่อย ครับรับบทเป็นลูกชายของหลวงพรานกับชดคอย ซึ่งมาร่ำเรียนวิชาอยู่ที่สำนักอาจารย์ คืนนี้เสนอพี่น้องได้ชมในท้องเรื่องคลื่นชีวิตตามคำขอเจ้าภาพครับขอบคุณนะครับ
มองหน้าทำไม
มึงล้ำเหลี่ยมกว้างเกินไปเปล่า
เดี๋ยววันที่สิบวัดท่าการองนี่ชมเรื่องใหม่เลยครับพี่น้องมีพี่น้องได้ชมกันอีก
อีกแล้วเหรอ
อรชุน ลูกหลวงทาน
และกูลูกใครเนี่ยกูถามจริง
เป็นนายทหาร รุ่นเก่า เปรียบเรา นี้เป็นลูกงูเห่า ที่อยู่ในเรา นักสู้
พ่อเป็นงู
เมื่อบ้านเมือง มีภัย เรานี้จะไป อาสา จะออกหน้า นำแนว ไปเป็นแมว จับหนู จะปราบศัตรู ให้สู้ฮก เมื่อยามเรายกดาบชู
ไอ้มึงอะไม่ค่อยห่วงหรอกแต่น้องมึงเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ใช่
กระตุ้งกระติ้งว่ะ
เป็นห่วงสมชาย
เออ
เป็นชายแท้ๆจะทำกิริยาเหมือนผู้หญิงเพศแม่
นั่นน่ะเด็
มันเหมาะที่ไหนวะ